วันลืมว่ากูมาจากไหน และกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่คือธาตุทองที่มาฟ้าเพื่อนละกูร้อนแรงสาดมันซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับและคุณมันไม่หายข่าว และเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดผมสั้นกันจัดผมสั้นกันจัดมันสวยกันนะอีสาน เกิดบนดินไม่ใช่ดาวแต่ตอนเนี้ยมันกูอยู่บนดาวไม่ใช่ดินอ๋อทุกแผ่นดินนั้นเป็นซาวพวกกูไม่คิดลาวไปให้มึงได้ยินอ๋อและเนี่ยคือเสียงจากเด็กวัดเสียงนี้บ่งบอกตัวตนที่เด่นชัดโอเคแต่ธรรมดาพวกกูไม่ได้เก่งนะแต่ที่ยอมแพ้ไอ้สัสพวกกูไม่ค่อยจะเก่งนักว่ากี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอ้แม่ตะมอต้นมันคตีแต่อยากมีสตรีเลยเปลี่ยนไปเป็นเติร์ดแอบมองเธออยู่ทุกทีนะแต่ว่าผัวจะมีอะโซโซ
วันวันไม่เรียนตามภาษาตื้อแต่งหน้าแต่งตาหลังมือเอ้าใส่ตื้อตื้อเลยไม่ต้องยื้อเอาให้คึกเอาให้คืนไหวนี้ใจเลยต้องมาก่อนไม่ต้องหยุดผมหรอก
ราชา ดาวโรคระบาดราชาที่
ลมแรงมากนะคะวันนี้ วันนี้ฉายหนังกันอีกคืนนึงนะคะ ร้อนมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้พอจะมีลมมาบ้างนะคะ แดดร่มลมตกแล้วค่ะว่า เมื่อกี้มันมืดๆนะ แต่ว่าคิดว่าลมมันน่าจะพัดไปแล้ว ดูหนังกันอีกคืนนึงนะคะวันนี้
เดี๋ยวส่งไปให้ลองไปเลือกหาเอา
ลูกชายมึงนะไม่คิดอยากจะมีเมียบ้างเหรอ มันคิดนะ มันบอกกับฉันว่า ถ้ามันจะแต่งเมียนะแม่จะว่าไง เซ็งวะแช่งมีผู้หญิงคนนั้นดีกว่า ขอให้อีผู้หญิงคนนั้นเจอแต่เรื่องเฮงซวย ขอให้หนูมีแต่โชคช่วยในท้ายที่สุด ขอให้ขี้กล้าขึ้นเต็ม